นุ่น วรนุชเปิดภาพงานฉลองวันเกิดคุณพ่อสามี รวมตระกูลภิรมย์ภักดี มักจะมีโมเมนต์อบอุ่นดีต่อใจของครอบครัวภิรมย์ภักดีออกมาให้เห็นอยู่เสมอ สำหรับนางเอกสาวนุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดี ภรรยาสุดที่รักของต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี ล่าสุดนุ่น วรนุชได้เผยบรรยากาศความน่ารักเมื่อได้มีการจัดงานเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับสันติ ภิรมย์ภักดีคุณพ่อของหนุ่มต๊อด ซึ่งมีอายุครบ เจ็ดสิบแปด ปีในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ โดยทุกคนในครอบครัวก็ได้มารวมตัวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาและรับประทานอาหารร่วมกัน ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่ดูแล้วอบอุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะ ทั้งนี้สาวนุ่นนั้นก็ยังได้เขียนข้อความสั้นๆถึงคุณพ่อสามีเอาไว้ด้วยว่า สุขสันต์วันเกิดค่ะคุณพ่อ เป็นการเลี้ยงฉลองที่เรียบง่ายอบอุ่นภายในครอบครัวค่ะ ยังไงก็ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ